หอยกินปลา นี่ทุกคนปลาช่อนครับ เกือบขาดนะทุกคน โดนแล้วล่ะ ฝ่าดงน้ำครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมวันนี้เรามาดำน้ำยิงปลาวันนี้มากับน้องชายครับแนะนำตัวหน่อย
ครับผมอาวีหนุนดอยครับ
ฝากช่องน้องเขาด้วยนะครับผม ยังไม่ทันลงเลยคนหมาละเห็นไหม กบทุกคนแต่ว่าเริ่มเลย <laughs> กบอบอบ แต่ว่าเริ่มเลยทุกคนเนี่ย ไหนละ <laughs> ลงน้ำละ นู่นนู่นนู่นทุกคนนู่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 น ไปนู่นละ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ชมที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คลิปนี้ผมว่าทุกคนมาดำแม่น้ำครับหมายวันนี้น้ำจะไม่ค่อยใสนะทุกคนเพราะว่าเป็นฟ้าหลังฝนเนาะช่วงก่อนนี้ก็มีพายุเข้านะครับ แต่ว่าก็ยังพอมองเห็นไปได้ไกลอยู่นะแต่วันนี้เราดำมาเจอพวกฝูงปลากระสูบทุกคน ก็เลือกดูตัวที่มันนิ่งๆช้าๆนะครับ ก็เปิดหัวด้วยปลากระสูบปลานักล่านะครับ จัดไปครับแต้มแรกครับไซส์สวยครับ แล้วก็มุดลงมาใต้พวก อะไรที่มันอยู่ใต้น้ำทุกคนต้นหญ้านี่นะกอหญ้านี่นะพูดง่ายๆ ก็เจอกระสูบไปแล้วครับ ตัวนี้ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่นะทีแรกว่าจะไม่จัดการแล้วนะตัวมันยังไม่ค่อยโตแต่มันก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาครับก็มองไปก่อนนะทุกคนเผื่อว่าจะมีตัวใหญ่เข้ามาแห่นะครับ ก็รอดูนิ่งๆครับ มันสับขาหลอกแล้วทุกคนซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีอย่างนี้ก็ต้องจัดนะครับผมเรียบร้อยครับนิ่งๆอย่างนี้ รอจังหวะครับปลากระสูบจะเป็นปลาที่ว่ายวนไปวนมานะ ก็ไซส์พอได้ครับผม พอได้กับข้าวนะครับ แต่ตัวเล็กกว่านี้นี่ก้างจะเยอะมากนะปลากระสูบ แต่วันนี้เราดำใต้พวกบัวลอยครับก็จะมืดหน่อยนะทุกคน อาศัยว่าเราอยู่ตรงริมๆน้ำมอกไว้ด้านนอกครับเจอปลาตะเพียนทุกคนไซส์สวยครับน่าจะไซส์โลนะ2ตัวเข้ามาแต่ว่าจังหวะนี้มันไวครับไม่ทันได้ยิงนะ เราก็ใช้วิธีทำเสียงแล้วก็นอนรอนิ่งๆครับ รอจังหวะมาแล้วทุกคนนี่ครับในดูภาพช้านะ จังหวะนี้ผมคิดว่าโดนเต็มๆทุกคน แต่ว่าปลาน่าจะดิ้นขาดไปครับยิงโดนบริเวณท้องนะ ปลาดิ้นแรงครับก็เสียดายใส่สวยในตัวนี้ ตรงนี้ดำเลื้อยมาครับตรงที่โล่งๆตรงนี้ เจอปลาบูทุกคนปลาบูดินจาครับทำไมผมเรียกปลาบูดินจาเดี๋ยวรอดูนะทุกคน ลอยอยู่นิ่งๆตรงบนผิวน้ำนะทุกคน ตื้นๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูครับช้านะเหมือนมันหายตัวได้เลยอย่างไวครับ จังหวะนี้ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงตั้งแต่แรกนะแล้วก็ดำ มุดลงมาครับ ถึงพื้นน้ำนี้ไม่ลึกทุกคนตรงนี้ก็ประมาณเมตรกว่าๆเองครับน้ำก็จะใสแล้วก็มาเจอนะครับปลานิลทุกคน น่าจะมารออยู่นานแล้วนะครับ จะช้าภาพช้านะครับผม เต็มๆตัวนี้ครับ ปลานิลไซส์สวยครับ ไซส์เด็ดเดียวอีกแล้วนะ ปลานิลนี่เมนูอะไรอร่อยทุกคนแต่ผมไม่ชอบนึ่งนะนึ่งปลานิลแม่น้ำครับอร่อย ไซส์สวยครับคางแดงๆครับปลานิลตัวผู้ครับผม เดี๋ยวมารับชมจังหวะต่อไปเลยครับ วันนี้บรรยากาศข้างบนก็จะมีเมฆฝนนะคนแสงแดดไม่ค่อยแรงนะครับ ภาพที่ได้ก็ออกมาใต้น้ำก็จะประมาณนี้นะ แต่วันนี้เรามาเจอพวกปลากระสูบแล้วก็ตะเพียนครับทีแรกก็เจออยู่ 2-3 ตัวนะ แต่ว่าไซส์มันยังไม่โตนะครับผมก็ยังไม่จัดการนะ นี่ครับเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมาครับมาหลายตัวเลยทีนี้ วนไปวนมาครับ มาดูจังหวะนี้ครับเราจะดำใต้พวกเศษสวะครับ เป็นพวกผักตบนะลอยข้างบนแล้วก็ข้างใต้จะเป็นต้นไผ่ที่ ยืนต้นตายในน้ำนะครับน้ำขึ้นเนาะท่วม ต้นไผ่ก็ลอยอย่างนี้ครับ เจอปลานิลว่ายผ่านนะทุกคน ข้างใต้นี่ค่อนข้างที่จะมืดนะครับเรานำตรงนี้เราเจอปลาหลายตัวเลยแต่ว่าเราไม่ทันได้ยิงนะ มันติดนะทุกคน นี่ตอนจังหวะนี้ตัวนี้ผมไม่เห็นนะปลาอยู่ด้านล่างครับ มัวแต่มองด้านบนนะก็เลยไม่ทันได้ยิงครับ เวลาเราเจอปลาก็ วิ่งฉมวกตามปลาไม่ทันนะเพราะมันติดพวกกอไผ่พวกนี้ทุกคนนี่จังหวะนี้เดี๋ยวดูครับช้าทุกคน ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับนี่ครับก็สังเกตเห็นดวงตาของมันนะปลานี่นะครับ จะเห็นตาก่อนเลยถ้าน้ำไม่ค่อยใสอย่างนี้ ก็ใสสวยครับยิงเข้าไปก็จะลำบากหน่อยครับที่เป็นกอไผ่นี่นะปลามันจะลากเชือกไปพันครับ อีดุงตุงนางเลยกว่าจะปลดออกมาได้นะดีว่าตรงนี้น้ำไม่ค่อยลึกทุกคน ก็ประมาณเมตรกว่าๆยืนโผล่ขึ้นได้นะครับ ปลานิลไซส์หนึ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมามุดใต้นะครับเป็นพวกบัวลอยแล้วก็ผักบุ้งทุกคนผักบุ้งนี่อันตรายมากนะเพราะว่าเราจะขึ้นหายใจยากนะ ข้างใต้ก็จะมืดหน่อยนะครับผมดำลงไปแล้วก็มองไปข้างนอกครับนี่เจอกระสูบทุกคนไซส์สวยเลยตัวนี้ไซส์โลนะเดี๋ยวดูครับช้าทุกคน ยิงเฉียวไว้นะครับไม่โดนจุดสำคัญนะโดนเฉียวๆครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ กระสุนสวยๆเลย มานิ่งๆครับยิงพลาดเพราะว่าไม่ค่อยมีแสงเราบางทีก็ยิงไม่แม่นนะทุกคน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวก็ดำมาเจอนี่ทุกคน ปลานิลครับ เป็นอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรตายไม่รู้นะ <laughs> ไม่มีรอยโดนยิงหรือว่าอะไรนะก็น่าจะตายนานแล้วครับมีหอยมาติดอยู่ข้างบนด้วย
หอยกินปลา
จังหวะนี้ผมมันดำใต้สะพานทุกคนเป็นสะพานตอม่อนะครับ ก็ส่องเข้าไปจะมีพงนะครับแล้วก็เจอนี่ทุกคนเป็นปลาช่อนนะในกล้องมองเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ว่าผมก็ยิงอัดเข้าไปครับแล้วก็ต้องทิ้งชั่วโมงกว่าจะปลดมาได้ครับเพราะว่าลูกดอกไปติดข้างในนู่นครับ กว่าจะออกมาก็เป็นปลาช่อน
นี่ทุกคนปลาช่อนครับ
ไซส์ห่อหมกครับก็ไม่ใหญ่มากนะ
เกือบขาดนะทุกคน อยู่ในรูครับ
ตรงนี้ หลายๆคนจะรู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนของเชียงใหม่นะครับนี่ครับสะพานขาดครับ เพราะว่าช่วงก่อนนี้ฤดูฝนนี่น้ำหลากเยอะครับสะพานขาดเลยนะ